เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวจะดูสินค้านะ ใครที่สั่งสินค้าอยากจะได้สินค้าแบรนด์ดีไอคอน บอกเลยว่าสินค้าเราพร้อมจัดจำหน่าย ไอ้ดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็มีสินค้านะฮะ แต่วันนี้เราสั่งตัวใหม่เพิ่มมาอีกนะฮะ กาแฟเราก็มี ทุกคนให้ดูนะฮะ เออ เราครบวงจร ครบวงจร สองคนดิ ผู้ใดแน่ โอ้ มาม่ามันก็น้ำซุปมันแซ่บอยู่ด้วยผมว่าเนาะ มันใส่อย่างนี้ผมว่ามันคล้ายๆ กับ แต่ว่ามันห้องของกระหายน้ำเนี่ย แต่ว่าน้ำซุปมันน่ะแซ่บ ซดมาเช้าเนี่ย โอ้ <laughs> แต่ว่าของกระหายได้เป็นปะ แต่ว่าเขากินปุ๊บมันเป็นคล้ายๆ กับเขาอยากกินน้ำมาเช้าน่ะ คล้ายๆ มันใส่ผงชูรสหลายดิ มันรสดีหลายเลย แต่น้ำซุปมันแซ่บข้นอยู่ดิ ผมเดี๋ยวมักอีกรุ่นหนึ่งเนาะ รุ่นที่บ่ต้องมีเครื่อง มันใส่เครื่องปรุงแล้ว ครับ ผมมักตัวนี้เลย แต่ว่าอันนี้ก็ดีครับ มันก็นัวกัน เอาซี่ไปครับเนาะ มันค่อยบ่เฟียด อ่ะ ผมว่าถุงใหญ่มันจะเฟียด อ่ะ แต่ไปได้ครับ ไปได้บ่ เอามอไซค์มาบ่นี่
ครับ ได้
โอเค ขอบคุณมากครับ อ่ะ ทุกคนกลับมาอยู่กับพองนะฮะ เอาละครับ สินค้าแบรนด์ดีไอคอนของเรา เอาเป็นหน้าจอยังไม่ได้เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนลิงก์กันแฝงไว้นะครับ สินค้าของเรา โอ้ ขออนุญาตคนเช็ดแป๊บนึงนะเลน แหม ไม่ได้เปลี่ยนเลยว่าจะเปลี่ยนอยู่ งานตรงนี้ก็เยอะเหลือเกิน อ่ะ ให้ดูกันนะครับ เช็ดแล้ว โอเคนะครับ สินค้าเรามีทุกตัวนะครับ จะเป็นกาแฟนะฮะ รูมคอฟฟี่นะครับ และเป็นตัวโกโก้นะฮะ จะเป็นดีแน็กชะลอวัยนะ ยาสีฟันไมโครเจล 1,500 ppm นะครับ จะเป็นไอคอนเฟกไอเซรั่ม แล้วก็จะเป็นตัวไอคอนนะฮะ ยูนิเวอร์แซลซันครีน ตัวนี้เป็นป้องกัน UV นั่นเองนะครับ ตัวนี้ป้องกันแดด ตัวนี้ SPF 50 PA 4 บวกนะครับ เป็นรอง UVA หมายถึงว่าตัวนี้ผู้หญิงมีท้องก็สามารถใช้ได้นะครับ บอกเลยว่าพรีเมียมมาก แอดวานซ์มากนะครับ ในราคาหลักร้อย หลักร้อย แต่คุณภาพแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ ก็ต้องเป็นสินค้าแบรนด์ของดีไอคอนนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าสินค้าตอนนี้บอกเลยหายากมาก เพราะว่าแต่ก่อนซื้อผ่านออนไลน์ได้ แต่ทุกวันนี้ต้องซื้อผ่านตัวแทนเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าใครอยากจะกินจะใช้สินค้าดีๆ ของแบรนด์ดีไอคอน ต้องทักหาตัวแทนเท่านั้น เพราะตอนนี้ซื้อออนไลน์ไม่ได้ บอกเลยว่ามันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเนาะ ข้อดีก็คือคนที่มีสินค้าอยู่แล้วอะ ก็สามารถขายดิบขายดี ขายแบบเทน้ำเทท่านะฮะ จะเป็นยาสีฟันเนี่ย ของผมนี่ไมโครเจล ค่า PM นะฮะ 1,500 PM เห็นไหมฮะ 1,500 ppm นะครับ มันบอกว่ามันเป็นที่สุดของที่สุดของยาสีฟันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะได้สินค้าดีๆของดีไอคอน บอกเลยไปซื้อตามออนไลน์ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะใช้สินค้าแบรนด์ดีไอคอนต้องซื้อผ่านตัวแทนเท่านั้น โอเคไหม เออ ไฟเบอรี่นะครับ บอกเลยเนี่ยแกะเป็นซองก็ขาย ขายหมด เพราะตอนนี้นะฮะ ขายทุกอย่างนะฮะ ขายหมดนะฮะ ขอให้คุณต้องการแค่นั้นเอง เรามีสินค้าดีๆ แบรนด์ดีไอคอนนะครับ นี่กาแฟรูมคอฟฟี่ กาแฟอะไรวะ สาย 6 in 1 โอเค อะไรจ๊ะ มากลับมาเมื่อไหร่
กลับมา
บอกกลับวันไหนครับนี่
วันพุธ
วันพุธเนาะ
ยังขายอยู่ติแล้วนะ
ขายสิ ไม่ขายเลย ของยังมีอยู่ คนไม่ขายคือคนไม่มีของ ครับผมเพิ่งส่งเมื่อวานไปส่งเซรั่มมา
จ้ะ
แต่ลูกค้าเก่าเหรอฮะ ส่วนมากเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่เขาบ่รู้จักดอกตอนนี้
จ้ะ
125 บาท
เอาน้ำแข็งกับหนูนำ 10 บาท
น้องพีครับ น้ำแข็ง 10 บาทลูก ด่วนเลยลูก ว้าว สุดยอดมาก 135 ครับ
จ้ะ สแกน
มาจากมื้อเนี่ย มามื้อเดียวเตี๋ย
บ่จ้ะ มาสองสามมื้อ
มาธุระสิ
จ้ะ ธุระเรื่องน้อง
10 บาทลูก เอามาแล้วเตี๋ย
บ่ มาแล้ว
มื้อนี้ขึ้นศาลติ
ไปขึ้นศาล
ตัดสินแล้วเตี๋ย
ยังบ่ตัดสิน ไปนี่แหละ
นี่ตัดสินยากแท้เนาะ ก็หลักฐาน
มันเพิ่งจะนัด มันเพิ่งจะนัด
อ๋อ เพิ่งนัดสอบสวนแรก
แม่น สอบแรกแล้วแล้ว แต่ว่า
เอาสอบแรกแล้ว แล้วยัง
แล้วแล้ว แล้วก็
วัด อันนี้วัดผล แม่น ไปฟังผลแม่นบ่
แม่น บ่ ไปเขาเอิ้นอีหยังวะ ไปเจรจา
อ๋อ
ค่าสินไหมกัน
ค่าสินไหม เขาเรียกว่าเจรจาค่าสินไหมทดแทน
จ้า แม่น ถ้าเกิดว่า
เพื่อให้ดีให้มากให้พอเหมาะ เพื่อเป็นการทำให้คุณตัดสินเบาลง
แม่น
อาจจะเป็นพัก อาจจะเป็นการรอลงอาญา
จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณตอบแทนผู้เสียหาย คุณชดเชยค่าเสียหายได้
จ้ะ
พอสมควรแก่เหตุ ก็เป็นเหตุให้บรรเทาโทษ
จ้ะ
อาจจะเป็นรู้เท่าไม่ถึงการณ์ อารมณ์ชั่ววูบ ให้ลดโทษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนี่หนักเลย
เท่าไหร่นะ 135
135 จ้ะ
แล้วหนูก็บ่ได้มีทนายส่วนตัวเด้ แต่ว่าหนูก็ย้าน หนูก็ย้านแบบว่าหนูจั่งใดอยู่ ย้านแบบว่ามันบ่สมเหตุสมผลน่ะ
ก็อยู่ที่เป้า ก็อยู่ แต่เจ้าศึกษากฎหมายมาบ่สนะ
บ่ หนูก็
ไม่รู้เลย มันสู้เหมือนคนตาบอดสู้เขาเด้
แม่น แต่ว่าเขาบอกว่าคดีเนี่ยมันมีอิหยังก็ทนายอาสาอยู่ในหั้น
ถูกต้องไง
มื้อนั้นเนี่ย มื้อที่ว่าเพิ่นนัดเนี่ย ให้เขาไปหาอัยการ
ถูกต้อง
นั่นล่ะ เพราะว่าหนูก็เคยไปปรึกษาสองรอบสามรอบ เพิ่นบ่โอเค คือจั่งทนายที่พวกหนูจ้างมาส่วนตัวแหม เพราะว่า
คำว่าบ่โอเคหมายความว่าไงฮะ
แบบเพิ่นให้คำแนะนำ เพิ่นคือจั่งแบบแนะนำเฮาบ่ดี คือจั่งที่เฮาจ้างมาน่ะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ หนูจ้างเป็นรอบเป็นรอบเด้
เข้าใจ เป็นงวดต่องวด
แม่น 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 หนูบ่ได้จ้างเหมาเด้ เออ นั่นล่ะ หนูก็เลยว่าเพิ่นให้คำแนะนำดีกว่า อิหยังดีกว่านะ
เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์ก่อนนะ
เพราะว่าหนู